แนะนำวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันนะคะที่มีชื่อว่า Medico นะคะ เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการนัดหมายจองคิวในการพบหมอค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะสำหรับคนที่เป็นผู้ใช้งานใหม่นะคะ ให้สมัครการใช้งานก่อนใช้งานค่ะ ส่วนใครนะคะที่เป็นผู้ใช้งานเก่านะคะ มีบัญชีผู้ใช้งานอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถกดไปที่ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ วิธีการสมัครการใช้งานนะคะ ก็กดเข้าไปที่สมัครการใช้งานค่ะ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ แล้วก็ให้เรานะคะกรอกชื่อสกุล อีเมลหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็รหัสผ่านค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะกดเสร็จสิ้นเลยค่ะ แล้วก็จะมาขึ้นที่หน้าลงชื่อเข้าใช้งานนะคะ ให้เรากรอกอีเมลกับรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนใครนะคะที่เป็นผู้ใช้งานเก่าค่ะ แต่ว่าลืมรหัสผ่านจำไม่ได้ ก็สามารถแก้ไขได้ค่ะโดยการคลิกที่นี่ค่ะ แล้วก็จะโชว์หน้าจอในการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ค่ะ ให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็รหัส OTP แล้วก็กรอกรหัสผ่านใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ มันก็จะมาหน้าที่ลงชื่อเข้าใช้นะคะ ให้เรากรอกอีเมลกับรหัสผ่านใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ มันก็จะขึ้นหน้าแรกของแอปพลิเคชันนะคะ เป็นหน้าเกี่ยวกับแผนกค่ะ ที่จะบอกแผนกในการรักษาทุกแผนกเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการจะนัดหมายพบแพทย์คนเดิมนะคะ ที่เราเคยรักษาอยู่แล้ว ก็สามารถค้นหาได้ค่ะโดยการมาที่ไอคอนค้นหาแพทย์ค่ะ แล้วก็ให้เรานะคะ พิมพ์ชื่อแพทย์ที่เราต้องการจะค้นหาค่ะ แล้วก็จะขึ้นหน้าจอแพทย์ที่เราต้องการจะนัดนะคะ แล้วก็ให้เรานะคะ กดไปที่นัดหมายแล้วก็จองคิวค่ะ หน้านัดหมายแล้วก็จองคิวนะคะ ให้เรากรอกวันที่ที่เราจะนัดหมายพบแพทย์นะคะ แล้วก็เลือกเวลาในการพบแพทย์นะคะ เสร็จแล้วก็จะมากดที่ชำระเงินค่ะ หน้าชำระเงินนะคะ จะมีตัวเลือกให้ 3 ตัวเลือกค่ะ วันนี้ก็จะมาทำสอนวิธีในการชำระเงินทั้ง 3 รูปแบบเลยนะคะ แบบแรกนะคะเป็นแบบบัตรเครดิตและบัตรเดบิตค่ะ บัตรเครดิตและบัตรเดบิตนะคะ ก็ให้เรากรอกชื่อที่ปรากฏอยู่บนบัตรนะคะ แล้วก็หมายเลขบัตร ประเภทบัตร วันหมดอายุ แล้วก็ CVV ค่ะ เสร็จแล้วก็สามารถกดยืนยันได้เลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่จะชำระแบบ Mobile Banking ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ โดยการกดเข้าไปที่ Mobile Banking นะคะ แล้วก็เลือกธนาคารค่ะ ที่เราต้องการจะชำระนะคะ แล้วก็กดยืนยันได้เลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่ต้องการจะชำระแบบโอน หรือว่าผ่านบัญชีธนาคารนะคะ ก็มาที่โอนแล้วก็ชำระผ่านบัญชีธนาคารค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้เรานะคะ อัปโหลดหลักฐานในการชำระเงินค่ะ แล้วก็กรอกวันที่โอน เวลาที่โอนนะคะ แล้วก็โอนจากธนาคารไหนไปยังธนาคารไหนค่ะ แล้วก็สามารถกดยืนยันได้เลยค่ะ พอกดยืนยันนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าจองคิวสำเร็จค่ะ แล้วเราก็ทำการปิดได้เลยค่ะ เพราะว่าเราจองคิวเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะกลับมาที่หน้าแรกนะคะ ส่วนใครนะคะที่กลัวว่าจะลืมวันที่นัดจองคิวนะคะ ก็สามารถมาดูที่ตารางเวลานัดได้เลยค่ะ มันก็จะขึ้นวันที่นัด วันที่เรานัดวันที่เรานัดหมายในการพบหมอค่ะ ส่วนใครนะคะที่ต้องการจะดูประวัติการพบแพทย์ของเรานะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ โดยการไปกดที่ไอคอนประวัติการพบแพทย์ค่ะ ค่ะหน้านี้นะคะก็แสดงวันเวลาที่เราเคยพบแพทย์นะคะ เราปรึกษาเรื่องอะไร เราได้ยาอะไรมากินบ้างก็จะขึ้นที่หน้าประวัติการพบแพทย์ค่ะ ค่ะส่วนเวลาที่เราถึงเวลาที่หมอนัดเราใช่ไหมคะเราก็สามารถ มาเช็คได้ที่ ข้อความค่ะ เราก็สามารถกดไปที่ แพทย์ที่เรานัดได้เลยค่ะ มันก็จะขึ้นหน้าในการ ให้เราปรึกษาปัญหากับแพทย์ได้ค่ะ แล้วก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งค่ะ คือฟังก์ชันวิดีโอคอลนะคะ เราก็สามารถกดไปที่ วิดีโอคอลได้เลยค่ะ ก็จะเป็นการพบแพทย์อีกวิธีหนึ่งค่ะ ที่จะทำแบบแพทย์กับเราแบบได้เห็นหน้ากันโดยตรงเลยค่ะ ค่ะสำหรับการใช้งานนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ